อ้าวกับงานวันนี้ค่ะแพนทีนสูตรใหม่
โอ้โห วันนี้ Pantene ก็ออกผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับผมมาในฐานะของPantene Miracle Berry Serum Treatment นะครับผมวันนี้ก็เรียกว่าเป็นแบบหลอดละกันนะครับผมเหมาะกับผู้ชายหรือว่าคนที่มีไลฟ์สไตล์ที่ เรียกว่ารวดเร็วอยากใช้อะไรง่ายๆ ก็เป็นแบบหลอดบีบนะครับเป็นทรีทเมนต์ที่ใช้หลังสระผม ก็ทำให้แบบว่าฟื้นฟูสภาพผมได้ดีมากๆเลย
พี่ยากครับความพิเศษของมันมีส่วนผสมอะไรเพิ่มเติม
ค่ะก็สำหรับครั้งนี้นะคะ ย่าเชื่อว่าทุกคนที่เป็นแฟนๆของ Pantene นะคะ จะคุ้นเคยกับคำว่า Pro V แต่ว่าเราจะไม่เคยเห็นแบบว่าเขาเป็นตัวเม็ดจริงๆ อยู่ในครีมนวดผมที่เราจะเจอตลอดอะค่ะ ในครั้งนี้เขาจะมีส่วนผสมของ Pro V ที่เป็นไข่มุกอยู่ในนั้นด้วย
อืม
ซึ่งเขามีคุณสมบัติที่แบบดีมากๆ เรียกได้ว่า ฟื้นฟูชีพ
ฟื้นคืนชีพ
คืนชีพฟื้นคืนชีพให้กับเส้นผมเลยค่ะ ซึ่งแบบญาติส่วนตัวเองอะค่ะ เป็นคนที่แบบว่าทำผมตลอดเวลาทุกวัน ก็จะมีปัญหาว่าแบบผมเสีย ผมแห้ง แต่เราโชคดีที่เราอยู่กับ Pantene มานาน เพราะฉะนั้นเรายังแบบมั่นคงด้วยความผมที่สวย แต่ในรอบนี้นะคะ ผลิตภัณฑ์เขาแบบดีขึ้นมากๆๆๆๆอยากให้ทุกคนได้ลองกันค่ะ
เขาใช้เวลาในการวิจัยประมาณ 7 ปีนะครับผมสำหรับตัว
กว่าเขาจะคิด Pro V
Melting Pro V Pearl อันนี้ฉันก็แม้กระทั่งผู้ชายเองเนี่ยที่แบบว่าทำผมหรือว่าใส่เจลทำ product อะไรอย่างเงี้ยครับหรือนักแสดงแบบพวกเราอะไรเงี้ย
อืม
ผมว่าจริงๆการที่ดูแลเส้นผมมากกว่าการใช้แชมพูเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญมากๆเพราะจะได้มีสุขภาพผมที่ดีแล้วก็เรียกว่าผมอยู่กับเราไปนานๆอะเนาะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนไปทดลองใช้กันเยอะๆ
ใช่ เรื่องผมเป็นเรื่องใหญ่มากๆค่ะ
ใช
เราแบ่บ ย่าเชื่อว่าผมแบบที่สุขภาพดีเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกมั่นใจ
อืม
เพราะฉะนั้นแบบ trick ดีๆก็คือแบบ2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ก็อยากให้ลองใช้ Pantene Miracle Intensive Treatment Mask กันค่ะ
ขั้นตอนในการใช้มันยุ่งยากไหมพี่ครับใช้เวลาไหม
ไม่ยากค่ะไม่ยากเลยค่ะ ก็ routine ของทุกคนเป็นยังไงก็มั่นคงแบบนั้นได้เลยค่ะสระผมใช้
อ่าฮะ
conditioner แล้วก็ในอาทิตย์หนึ่งสัก
อืม
2-3 ครั้งให้ใช้ mask เพิ่มด้วย จะยิ่งทำให้แบบผมนุ่มลื่นแบบ ขออะไร confirm ได้เลยว่าการที่เราทำแบบนี้ <laughs> หรือว่ามีคนมาสัมผัสผมเราเขาจะรู้สึกว่ามันนุ่มแน่นอนค่ะ
พี่ยาพิสูจน์มาแล้ว
อืม
Yes.
อ่ะงั้นฝากเลยค่ะกับผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของแพนทีน
ได้ครับ ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับPantene Miracle Dairy Serum Treatment นะครับ อันนี้เป็นแบบหลอดนะครับ ใช้ได้ทุกวันจริงๆนะครับผมไม่มันแล้วก็ล้างออกง่าย จริงๆ ใช้แทนครีมนวดได้เลย หรือใครที่แบบว่าใส่แว็กหรือ pomade นะครับผมที่แบบว่าใส่ product ผมมาเยอะเนี่ยสามารถที่จะใช้ตัว treatment ตัวเนี้ยชโลมผมก่อนก็ได้นะครับแล้วค่อยใช้แชมพูสระออกก็ทำให้
อืม
ล้างผลิตภัณฑ์ง่ายขึ้น
ล้างง่ายขึ้น
และผมก็จะมีคุณภาพสุขภาพดีมากขึ้นด้วย
ค่ะสำหรับย่าก็ขอฝากด้วยนะคะสำหรับ Pantene Miracle Intensive Treatment Mask นะคะ จะเป็นตัว mask ที่เราใช้แบบสัก 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ
อืม
มีส่วนผสมของไข่มุก Pro V ซึ่งเขาก็จะมาละลายเข้าไปในเส้นผมของเรานะคะทำให้ผมแข็งแรง นุ่มลื่น แล้วก็ถ้ามีใครมาสัมผัสก็จะรู้สึกได้เลยค่ะว่าเขาแข็งแรงแล้วก็ไม่ขาดหลุดร่วงค่ะ
ครับ
พี่ย่าพี่เดช ห่างหายงานคู่กันมานานแล้วเหมือนกันนะเราสองคน
ใช่ใช่ใช่
พี่น่า
เป็นหลายเดือนแล้วอ่ะ
อ่าฮะ
ว้าว
หลายเดือนมากๆที่ไม่ได้มาสัมภาษณ์กับพวกพี่ๆด้วยกันสองคน
จำไม่ได้แล้วว่าครั้งก่อนหน้านี้คืออะไร
นานนานมากนานมาก
อือหือ
จำไม่ได้เพราะว่าปกติเจอพี่แบร์บ่อยก็เลยไม่รู้ว่าไม่ได้ออกงานคู่กันนาน
ใช
ไม่ค่ะแบบเราไม่ได้แบบยืนให้สัมภาษณ์ด้วยกันนะ
่ ใช่ ใช่
อือหือ
วันนี้แฟนคลับมาให้กำลังใจเต็มเลยมาแบบ
ใช่ก็มีแฟนคลับมาร่วมสนุกกับกิจกรรมด้วยแล้วก็มีแฟนคลับมาให้กำลังใจด้วยครับผมก็
ขอบคุณที่มานะคะเข้าใจว่ามันคือเวลาเที่ยงพอดี
ใช่ มันเป็นวันทำงานด้วย
<laughs> Thank you for coming.
เออ
คือก่อนหน้านี้เราไปแบบว่า vacation กันมาด้วยใช่ไหมคะก็เลยแบบว่าไม่ค่อยได้ออกงาน
อาใช่ครับก็ไปต่างประเทศไปถ่าย
อ่า
Pre-wedding ด้วยนะไปเที่ยวกับเพื่อนๆด้วยนะครับผมก็1เดือนเต็มๆที่ไปต่างประเทศกันก็
อืม ค่ะ
ได้ว่าเรียกได้ว่าพักผ่อนแบบเต็มที่แล้วกัน
พี่ย่าทริปนี้เป็นไงบ้างครับพี่ย่ายังไม่ได้เจอพี่ย่าเลยอยากกลับมา
อ่า โอ้มานานแล้ว ใช่ไหม
ใช่นานมากๆมากๆ 2-3 เดือน
ดีมากค่ะ ก็ถือว่าเป็นแบบเป็นทริปที่สมบูรณ์แบบที่สุดเพราะว่านอกจากว่าเราได้ไปถ่ายรูปกันเราได้ไปเที่ยวกับเพื่อนด้วยค่ะแล้วก็แต่ละที่ที่ไปสวยมากๆอือหือ
อืม
หลายคนแซวว่าเป็นพรีเวดดิ้งย่อม
เป็นพรีเวดดิ้งย่อม
Pre-wedding ย่อม
พรีเวดดิ้งใช่
ย่อมไหม
ๆจริงจริงๆมันก็เป็นอะไรที่เรา
ๆไม่ย่อม <laughs>
plan แล้วมีความตั้งใจที่จะไปทำอยู่แล้วแต่ว่าถามว่ามันอาจจะไม่ได้แบบเป็นการถ่ายแบบ เป็นจริงเป็นจังอะไรอย่างนั้นหมายถึงว่าเราใช้อารมณ์เรียกว่า
super pre-wedding yeah
candid นะครับคือแบบ
อืม
snap เอาตามไลฟ์สไตล์ที่เราไปเที่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ย
อือหือ
มันก็จะให้รสชาติอีกแบบหนึ่งซึ่งมันก็เป็นตัวเราอะเนาะบางคนเขาอาจจะชอบแบบแนวแบบ เออ แบบเป๊ะๆแบบเป็น professional photographer เลยก็ได้อะไรเงี้ยแต่เราก็มี
อืม พี่มา is professional
professional หมากปริญ ศุภรัตน์
เออ
photographer ไปด้วย
Kimberly ถ่ายให้
คิมเบอร์รี่อะไร
อย่างนี้
อ่ะ
เงี้ย
ต้องมี location อื่นเพิ่มอีกไหมหรือว่าจบที่ที่นี่แล้วคะ
จบที่เซตนั้นเลย
จริงๆก็ครบหมดแล้ว
พอแล้ว
พอแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นถึงว่า
พี่มันเหนื่อยมาก
เออยังไงคะ
พอแล้ว
<coughs> หมายถึงว่าตอนที่มีเพื่อนๆพี่หมากไปด้วยคิมเบอร์
ยังไงคะ
อ๋ออันนั้นน่ะสบายอือหือ
รี่แบบภูผาจ๋าไปด้วยอ่ะ เขาเป็นตากล้องให้เราเงี้ยเขาแบบคือเราอะเราสบายเรา pose อย่างเดียวเลย
อืม
แล้วแอบจะแบบเห็นแก่ตัวด้วยเอ้ยขออีกนิดนึงได้ไหมขออีกนิดนึงได้ไหมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่พอแบบ พอเราต้องไปที่อีกประเทศหนึ่งแล้วอยู่กันแค่สองคนแล้วตั้งกล้องแล้วตั้งเวลาจับเวลา10วิเองอะแล้วต้องวิ่งจากกล้องไปกันแล้วก็
อยู่กันแค่สองคน วิ่งแล้วก็ฟังตุ๊ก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 
เออแล้วก็ต้องแบบ pose ให้ทันเงี้ย
อืม
ได้แค่15รูปต่อโพสต์ก็คือแบบเหนื่อยเหนื่อยกันแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็สนุกดี
ค่ะรูปสวยอือหือ
สนุกมาก อืม
อัปเดตกัน
<laughs>
อัปเดตกันต่อนิดนึงหลายคนก็เลยคิดว่าเอ้ยใกล้ๆแล้วแหละสำหรับงานแต่งตอนนี้ยังไงให้เตรียมการอะไรไปถึงไหน
อืมก็เอาใกล้ๆก่อนแล้วกันครับงานขอนแก่นจริงๆ ก็เตรียมอะไรไปค่อนข้างมากพอสมควรแล้ว
อือหือ
สถานที่เราก็ได้แล้วใช่ไหมครับแล้วก็ มี planner อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับประมาณนั้น
งานจะเป็นแบบว่าใหญ่โตแค่ไหนคะณเดชน์หรือว่าแค่ครอบครัว
ที่ plan ทั้งหมด3งานนี้ไม่มีอะไรใหญ่โตเลยครับพี่แบบ ขอนแก่นนี่คือเอาแบบ สนุกสนาน
อืม
เป็นพิธีแบบ อีสานใช่ไหมฮะ
อืม
ส่วนพิธีงานแต่งจริงๆที่เป็น ceremony จริงๆก็จะเป็นที่นอร์เวย์ นะครับผมแล้วก็งานกรุงเทพเนี่ยก็จะเป็นแบบว่า
ฉลอง
งานเลี้ยงฉลอง
อืม
นะครับผมก็เดี๋ยวงานกรุงเทพก็เดี๋ยวจะเรียนเชิญพี่ๆทุกๆคนนะครับผมไปร่วม
กรุงเทพก็น่าจะแบบ เพื่อนเยอะสิ
กรุงเทพน่าจะสะดวกกับเพื่อนๆหลายๆท่านสุดครับผมกับผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่ผู้อุปการะทุกท่านด้วยอะไรประมาณนี้
อันนี้คือได้ระบุวันไว้หมดแล้วหรือว่าเพิ่งได้วัน
เรามีฤกษ์ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ย
เยอะ
จิ้มไว้ก็อย่างเช่นประมาณสัก2ช่วงอะไรเงี้ยครับที่มีแต่ว่ายังไม่ได้แบบว่าสรุปเลยว่าจะเป็นแบบวันนี้นะวันนั้นนะอะไรอย่างเงี้ย
เลิกเนี่ยยึดที่ขอนแก่นหรือว่ายึดที่
ยัง เดี๋ยวถ้าได้วันเดี๋ยวจะบอก
อืม
ใช่ครับ
แต่สำหรับรายชื่อแขกที่กรุงเทพนี่คือเรียบร้อยหมดแล้วใช่ไหมพี่นัท
ยังครับกรุงเทพน่าจะเป็นไอเดียหมายถึงว่าเป็น planning สุดท้ายเพราะว่า มันมีหลายงานความสำคัญเอาที่มันใกล้สุดก่อนนะฮะ
อีกปีหนึ่งอะค่ะงานกรุงเทพอะ
เออปีหนึ่ง
ยังมีเวลาค่ะ
อ๋อคือมันจะไม่ได้
ไม่แต่เจ้าสาววาวุ่นไหมล่ะปีหนึ่งอะ
อะไรนะคะ
เจ้าสาววาวุ่นไหม
หนูเหรอคะวาวุ่นไหม
เออปีหนึ่งมาอาจจะต้อง
มันต้องเตรียมตัวเตรียม
อ๋
เข้าคอร์ส
สวยเตรียม
อ
ไหมแบบ
นี่ก็เริ่มแล้วนะ
ก็เริ่ม
เริ่ม plan จะเข้าคอร์สเจ้าสาวแล้ว
เออ ค่ะอยากสวย
เวลาปีหนึ่งจริงๆแล้วมันสั้นมากนะพี่ย่า
จริงๆอ่ะจริงๆหนูว่าแบบทุกครั้งที่สัมภาษณ์ก็จะบอกโอ้มีเวลาอีกตั้งเยอะแต่ว่ามันก็ค่อยๆกระดึบมาใกล้ขึ้นแล้วก็เหมือนเป็นแบบ wake up call ว่าเราต้องเริ่มแล้วจริงๆแต่ว่าเพราะว่าอาจจะเพราะว่าเราเตรียมเราคุยเรื่องนี้กันมาแบบ2
ตื่นเต้นเหมือนกัน
ปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบทุกอย่างมันก็ flow พอสมควรค่ะไม่ได้แบบว้าวุ่นขนาด
มีเวลาให้เตรียมตัวมีเวลาให้คิดไอเดีย mood and tone อะไรเงี้ยครับเยอะเยอะพอสมควร
yeah
คู่เรานี่ถือว่าใช้เวลาเตรียมงานนานพอสมควรเนอะค่อยๆเป็นค่อยไป
เราเพิ่งมาเริ่มจริงๆจังๆแบ
เราเพิ่งมา <laughs> เราชิลกันมานานค่ะ
บ ใช่ฮะคือเรา save รูป save อะไรแบบดูอย่างนี้ mood and tone อย่างนี้อย่างนี้ไว้นานมากๆแต่ว่า
อืม
พวก planner หรืออะไรเงี้ยครับเราเพิ่งมาตกลงกันได้ไม่นานนี้เอง
เมื่อวาน
เมื่อวานใช่เ
ใช่
เสร็จเมื่อวาน
มื่อวานสำหรับนอร์เวย์
สำหรับนอร์เวย์ค่ะที่เมืองไทยใช้พี่เก่งค่ะ
พอเริ่มจริงจังอะไรอย่างเงี้ยแล้วอะไรอะไรที่มันปวดหัวที่สุด เรื่องคิดว่างั้นแหละ
ยังไม่มีอะไรปวดหัวนะคะ
ยังไม่มี
ไม่มี
รู้สึกว่าเหมือนแบบเราตกลงกันแบบ
โล
พอสมควรไม่รู้ว่าเขายอมหรือเปล่านะแต่ว่าแบบทุกอย่างมันก็ตรงกันไปหมด
ไม่ ชอบเหมือนกัน
ยอมไหมจ๊ะ
ไอเดียเหมือนกันทิศทางเหมือนกันชอบสไตล์เดียวกันอะไรเงี้ยผมว่า
อืม อือฮึใช่ใช่ใช่
ใช่
อย่างที่นอร์เวย์มีเพื่อนๆไปเยอะไหมพี่ย่าเดี๋ยวที่ชวนมาในเพื่อนๆในวงการ
ไม่เยอะ ไม่เยอะไม่เยอะไม่ถือว่าเยอะเลย
โอเคค่ะอือหือ
จำนวนแขกไม่เยอะ
อืม
ไม่เยอะ
แต่ที่คนที่สนิทสนิทก็คือไปกันหมดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ที่น่าจะประมาณแขกประมาณกี่คนนะที่นอร์เวย์
40-50ประมาณนี้มั้งครับไม่แน่ใจเหมือนกันประมาณนี้คร่าวๆครับ
อืม
อ่าฮะ
เอา
ยังไงเจ้าสาวยังไงคนที่เจ้าสาวยังไง
ฮัลโหล
โอเค
ตรงกันไหม
ประมาณ
ตรงกันหรือเปล่าข้อมูล
ค่ะ <laughs> ที่บินไปน่าจะประมาณนั้นมั้ง
อ๋อ
อ่าแต่ก็มีเพื่อนฝั่งนู้นอีก
คะอือหืออือหือ
ใช่
อ่า
มีครอบครัว
Yeah
อ่า
หลายคนคาดหวังว่าบรรยากาศที่นั่นมันน่าจะโรแมนติกมากๆสำหรับพิธีแต่งงานของพี่ยากับพี่เดช
เออ
เราก็คาดหวังกันเหมือนกันครับเพราะมันเป็นฤดูที่คาบเกี่ยวระหว่างฤดูที่เป็นปลายฝนต้นร้อนพูดอย่างนี้ดีกว่าครับมันจะมีแต่ว่าเราก็เตรียมทุกอย่างให้มันสมบูรณ์แบบครับ
Yeah ความฝันของย่าคือแต่งงาน แถวแถวนั้นอยู่แล้วที่เลือกไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตื่นเต้นมากๆค่ะ
อ่ะ ผมก็เป็นเรื่องของแล้วเนาะให้กำลังใจ
ครับผม นะ
ถึงน้ำท่วม น้ำท่วม
น้ำท่วมที่ไหน
ที่เหนือ
น้ำท่วมเหนือ
น้ำเหนือเออ
อ๋อ
อ๋อหนักหนักไหมครับ
โหปีนี้น้ำเยอะ
อ๋อเหรอฮะโอเคก็
อือหือ
นะครับพวกเราก็ ไม่ได้ค่อยได้ติดตามข่าวเพิ่งมารู้จากพี่ๆนักข่าวนะก็สำหรับใครที่ประสบอุทกภัยอยู่ตอนนี้นะครับผมทางภาคเหนือแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะครับก็
อืมอืม
ก็ยังไงก็ตามนะครับเอาสุขภาพกับสุขภาพจิตใจกับสุขภาพร่างกายเอาชีวิตเป็นหลักนะครับผมอะไรของที่เราสูญเสียไปแล้วหรือเป็นทรัพย์สินอะไรเนี่ยก็ถือว่า ต้องปล่อยวางไปนะครับเอาชีวิตเรารอดมาได้ก็เป็นเรื่องที่ดีแล้ว
อะเป็นกำลังใจให้นะคะก็อยากให้ทุกคนแบบว่าคอยติดตามกันว่าแบบถ้ามี ข่าวสื่อสารบอกให้เราแบบย้ายพื้นที่ก็ขอให้แบบสู้แล้วก็ทำตามแล้วก็หวังว่าทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ด้วยดี
แต่ผมคิดว่าหน่วยงานหรือว่าภาคเอกชนก็คงจะเข้าไปช่วยเหลือทุกท่านเร็วๆนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ